เป็นไง เป็นไง คุณรู้สึกว่าภาพมันดูสวยขึ้นไหม ผมรู้สึกว่ามันดูสวยขึ้นนะ เดี๋ยวผมปรับ เอาใครปรับอยู่แล้ว เออ ผมรู้สึกว่าภาพมันดูสวยขึ้นนะ มันดูแบบสมจริงขึ้นหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ แต่ดูมีเงาแบบ แปลกๆอะอ่ะ เอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องภาพเลย มาสนใจเรื่องตัวเกมที่อัปเดตใหม่ใน อี พี ที่ หกสิบ กันดีกว่า เออ อย่างแรกเนี่ยที่เขาอัปเดตมาก็คือจะเป็น Trade Plaza เป็นห้องเทรดโดยเฉพาะอะนะ มีคนที่สามารถเข้าไปเทรดได้เนี่ย ในเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยก็คือร้อยคน เออ เยอะนะ ร้อยคนเข้ากันแบบจนแบบเซิร์ฟ lag อะ <laughs> เข้ากันจนเซิร์ฟ lag อะอ่า อย่างที่สองเนี่ย ใช่ครับ เป็นสกุลเงินใหม่ ก็คือ gem นี่เขาเขียนไปเลย gem ฮะ ใช่ เป็นสกุลเงินใหม่ก็คือ gem ในตัว gem เนี่ย ยังไม่สามารถที่จะหาได้นะ ใช่ ในตัวเกมเขา confirm มาแล้วเขาบอกว่ายังไม่สามารถหาได้ก็คือเขาจะ add เข้ามาอีกทีหนึ่งทีหลัง อ่า อันนี้ก็คือต้องรอแบบ รอในอัปเดตถัดไปถัดไปก่อน เขาก็จะ add เข้ามาอีกทีหนึ่ง ทีนี้ส่วนถัดไปเนี่ยก็คือ gem เนี่ยเราเอามาใช้ทำอะไรใช่ครับ เอามาใช้ซื้อพวกตัวเฮี้ยนี่ไง เอามาใช้ซื้อไอ้พวกตัว Exclusive Spider ตัวใหม่พวกนี้ไง เออ แม่งซื้อแล้วโคตรแพงเลยเว้ย เออ ตั้งแบบแค่สองร้อยสองร้อยยี่สิบเก้า Robux ไอ้สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux อะแพงมาก แพงไหม แพงแพงแพงใช่แพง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 มากก็คือเป็น unit ใหม่สามตัวในฝั่งของพวก Camera Speaker แล้วก็ทีวีนั่นเอง เออ ก็คือตัวพวกเนี้ยก็เป็นตัวสุ่มเหมือนกัน ใช่ แต่ไม่ใช่สุ่มด้วย Robux แบบนี้ แต่เป็นการซื้อ gem แล้วก็เอามาสุ่ม ซึ่งเราน่าจะสามารถหา gem ได้ในอนาคตตามที่ผมบอกไปนะ ก็พวกนี้ก็ผมก็ซื้อมาแล้ว อ่า ซื้อมาแล้วกล่องหนึ่งแล้วก็มาสุ่มแล้วก็ได้เป็นเจ้าตัว อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรียกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ตัวนี้ตัวนี้ เออ ถามว่าเก่งไหม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะ ในคลิปนี้เลย เอาเป็นว่าความสามารถของมันที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คือการเดินตี งงไหม การเดินตี เอาเป็นว่าจะยังไม่อธิบายเยอะ เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่า อ่ะ อันนี้เดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีนึง ยังไม่อธิบายเยอะ
Okay.
ทีนี้มาในฝั่งของ Toilet บ้างดีกว่า ของ Toilet เนี่ยเขามีเพิ่มขึ้นมาเป็น สาม ตัว ใช่ครับ คุณอาจจะเห็นในหน้าเกมติดไว้สองตัว แต่ใน Discord เขามีมาถึง สาม ตัวนั่นเอง ในตัวแรกเนี่ยคือ Laser ยู เอฟ โอ Toilet มันเป็นตัว ยู เอฟ โอ ที่แม่งอัปเกรด เพิ่มขึ้นมานั่นแหละ เอาเป็นว่าก็คือเลเซอร์แม่ง แรงขึ้น เอาเหมือนจะ stun นานขึ้นมั้ง เออ เห็นเขาบอกว่ามัน strong ขึ้นอ่ะ มัน strong ขึ้น แล้วก็อีกอันนึงก็คือเลือดเลือดเยอะขึ้น เป็น ยู เอฟ โอ ในเวอร์ชันอัปเกรดอีกทีหนึ่ง ตัวต่อไปก็คือตัวนักวิทยาศาสตร์ ตามที่เราได้เห็นใน ตัว อี พี ที่ หกสิบ ของคุณดาฟักบูมนะ ปึ๊บ เดี๋ยว insert ขึ้นไปเลย นั่นแหละ ก็คือค่อนข้างที่จะ แบบ ทรงพลังเลยไอ้ตัวเนี้ย เออ ค่อนข้างจะทรงพลังเลย เพราะว่า มันเนี่ย สามารถที่จะ stun เป็น เอ โอ อี ได้ เออ แม่ง stun เป็น เอ โอ อี ได้ เป็นตัวที่เหี้ยที่สุดแล้ว ตัวถัดไปเนี่ย ก็คือตัวกรงเล็บ มันจะชื่อว่ากรงเล็บ อ่า toilet ก็คือเป็นตัวที่ มีใบมีดเนี่ยที่สามารถชิ่งได้ เท่าที่ผมอ่านนะ ผมอาจจะแปลผิด หรืออะไรก็ขออภัยนะ แต่เท่าที่ผมอ่านแล้วผมสรุปมาเนี่ย คือมันสามารถที่จะตีชิ่งได้แล้วก็ stun แบบ เอ่อ unit อะได้มากขึ้น ก็คือเอาง่ายอะคือเขาเขียนลงท้ายว่า stun ได้เยอะขึ้น ก็คือแม่ง stun ได้เยอะแน่ๆ คือมันสามารถ stun ได้เยอะแน่ๆ เออ เอา เอาประมาณนี้นะ ผมจะ ไม่การันตีว่ามันตีชิ่งได้ แต่ผมจะบอกไว้ว่ามัน stun ได้เยอะ อ่ะ ผมจะบอกไว้ว่าไอตัวเวนเนี่ยแม่ง stun ได้เยอะ ก็คืออัปเดตใหม่มา stun ได้เยอะหมด แต่ว่ามันจะไม่มาใน wave สี่สิบ หรืออะไรพวกนี้นะ มันจะมาใน wave ห้าสิบ ก็คือ wave สุดท้ายที่มันจะเพิ่มขึ้นมา นั่นแหละใน wave ห้าสิบ ก็คือจะไปเจอเจ้าสามตัวเวนนี่ใน wave ห้าสิบ อีกทีนึง เอาเป็นว่าผมจะยังไม่ลงให้ดูแล้วกัน เพราะว่าน่าจะไปไม่ถึง <laughs> น่าจะไปไม่ถึงแล้วก็น่าจะไม่ผ่านด้วย โอเค เดี๋ยวไปรีวิวเจ้าตัว Camera Spider เรากันเลยดีกว่าเนาะ เออ ไปรีวิวเจ้า Camera Spider ดีกว่า โอเค มาเริ่มรีวิวเลยดีกว่าเนาะ โอเค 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 เริ่มรีวิวเลยดีกว่า ก็คือ ในขั้นแรกที่เขาวางเนี่ยก็คือจะเป็น สามร้อย แล้วเขาจะมีวงในการโจมตีอ่ะสองวง ก็คือวงใหญ่ๆเนี่ยคือวงเดินของเขาเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอ่า เดี๋ยวผมคลิกเขาก่อน นี่ เออ วงเดินของเขาเว้ย เนี่ยคือวงเดินของเขาเนี่ยเนี่ยระยะประมาณนี้ก็คือระยะสามสิบ แล้วเขาจะไล่ตีแบบนี้เลย เขาจะเดินตีแบบนี้เลยเว้ย คือถ้าเขาแบบ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูแบบเดินเข้ามาในวงเนี้ย เขาก็คือจะเดินตีตัวแรกเลย ถ้าสมมติว่าเราปรับเป็น last เขาก็จะไปตีตัวสุดท้าย แม่งเลยนึกว่าจะไม่เดิน โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวปรับเป็น first แป๊บ เดี๋ยวแม่งหลุด โอเค ในขั้นแรกที่เขาวางเนี่ยก็คือ ตีเป็น หนึ่งร้อย ระยะสิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้า แล้วก็ อ่า ระยะในการเดินเนี่ยสามสิบ อัพขั้นถัดไปเนี่ยก็คือใช้ตังค์ หนึ่งพัน บวก damage มาหนึ่งร้อย แล้วก็ระยะอีกสอง ระยะตีนะสอง แล้วก็ระยะในการเดินอีกสิบ อ่า เดี๋ยวอัพเลย เดี๋ยวอัพเลยเดี๋ยวแม่งแพ้ โอเค ก็คือจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมระยะก็จะกว้างขึ้นแล้วมันก็จะตีไกลขึ้น อ่า ในขั้นถัดไปเนี่ยก็คือจะบวก damage อีกหนึ่งร้อย ระยะในการโจมตีเนี่ยอีกหก แล้ว cooldown เนี่ยจะลบไป ศูนย์จุดสอง วิ ใช้ตังค์ สองพัน ในการอัพนะ โคตรจะแพง นี่โอเค นี่เห็นไหม เขาก็จะมีเป็นเจ้าตัวปืนกลเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เป็นปืนกลด้านล่าง อ่า ขอเปิดเสียงเกมแป๊บ โอเค ขอ ขอปรับเสียงเกมให้ได้ยินกันก่อนนะ ก็คือเขาจะมีเป็นเจ้าตัวปืนกลเนี่ยด้านล่างเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมเสียงเกมไม่เข้า ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเจ้า การอัพทั้งหมด สี่พัน ใช่ อัพ สี่พัน ลด cooldown ไป ศูนย์จุดหนึ่ง คือตี ตีแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เพิ่มระยะในการเดินอีก ห้าสิบ แล้วก็ damage เนี่ยบวกอีก สามสิบสามจุดสาม ระยะบวกอีก สี่ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่วะ ยี่สิบสอง อ่ะ อัพเลยแล้วกัน ปึ๊บ เขาก็จะตีเนี่ยวงในการตีเขาก็จะกว้างขึ้น แล้วเขาก็จะตีไวขึ้นด้วย แถมวงในการเดินเขาก็จะแบบเนี่ย โอ้โห กว้างมาก ก็ประมาณไอ้เจ้าแม็ก ไอ้เจ้าเม็กคาเมล่าแมนอะตัวนั้นเลยเว้ย ทีนี้ขั้นถัดไปเนี่ย เขาจะตี เอ่อ เขาจะอัปเกรดเนี่ย ขออภัย เขาจะอัปเกรดเนี่ย หกพัน ใช้ตังค์ในการอัพ หกพัน แล้ว damage เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด ก็คือจะกลายเป็น เก้าร้อย ระยะเพิ่มอีก แปด ส่วน cooldown ก็คือเท่าเดิม ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า นี่ เห็นไหม อัพปุ๊บ โอ้โห วงในการตีก็คือกว้างขึ้นมาก แล้วเขาจะมีเป็นการโจมตีทั้งหมด สาม รูปแบบ รูปแบบแรกคือเลเซอร์อันแรกที่ในขั้นแรกที่เห็นไปก็คือเลเซอร์จะงอย อืม เอาไม่ไม่โอเค ก็คือจะงอยเลเซอร์ตรงนี้ อันนี้คือขั้นแรกของเขา ในขั้นที่สาม เขาก็จะมีเป็นเจ้าตัวปืนกลเพิ่มขึ้นมา เห็นไหม มันก็จะยิงทีทีอย่างนี้เลย ส่วนในขั้นสุดท้ายเนี่ย เขาก็จะมีเป็นเลเซอร์ตรงนี้ ปืนเลเซอร์นี้เพิ่มขึ้นมาอีก อ่า ก็คือเขาจะมีการโจมตีทั้งหมด สาม รูปแบบ ก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะ เห็นไหม เนี่ย เขาก็จะเดินตีแบบนี้เลยเว้ย เดินยิงเดินยิงเลยอะ ก็คือถ้าสมมติว่าไม่มีตัวอยู่ในระยะวงสองวงนี้ใช่ไหม เขาจะวงนอกก็จะแบบไปยิงไอ้ตัวที่มันแบบ เนี่ย สมมติตัวมันอยู่เนี่ย เออ ก็จะยิงตัวประมาณนี้เลยเว้ย เออ ค่อนข้าง ค่อนข้างเก่งนะ ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ เออ หาที่วางก่อน แต่ข้อเสียของแม่งก็คือแบบ ถ้ามีตัวอยู่ในระยะแล้วแบบ เรามากดอัพอะ แม่งกดอัพ ถ้ากดอัพไม่ทันอะ แม่งไปตีแล้วจะชิบหายเว้ย จะกดอัพไม่ได้ ต้องรีบกดอัพหน่อยนะ เออ ก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหม โอ้โห วิ่งไล่ตีเลย โอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ถือว่า เก่งนะ เก่ง เป็นตัว Exclusive ที่ผมว่าเก่งอยู่นะ ถ้าเทียบกับไอ้เจ้าตัว ในกล่อง Exclusive แบบ ที่มันใช้ Robux อะ เออ ก็ค่อนข้างโอเคนะผมว่า เดี๋ยว ขอ ขอ ขอวางเพิ่มก่อน โอเค ก็คือเข้า wave บอส เฮ้ย แล้วบอสมันไม่ยิง stun เว้ย เฮ้ย คือคุณคุณคุณน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ไอเจ้าบอสตัวเนี้ยสองจุดศูนย์เนี่ย คือมันจะ stun ใช่ไหม แต่มันไม่ stun ไอตัวนี้เว้ย เออ ก็คือไอพวกตัว ผมมั่นใจแล้ว คือไอพวกตัว exclusive พวกเนี้ย มันจะไม่โดนบอส stun เว้ย เออ เฮ้ย เก่งนะ เก่งนะ คือมันจะไม่โดนแบบ มันจะไม่โดน stun อะ เอ้ย ก็ อุ้ย ผมว่าโหดนะ โหดเลย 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 ไอ้เหี้ยแม่งไม่โดน stun ด้วยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ค่อนข้างเก่งเลยเนี่ย ไม่โดน stun ด้วยอ่ะ ต้องไปลอง Toilet เอช คิว อ่ะ เดี๋ยวต้องไปลองสักทีหนึ่ง ใช่ คือมันเหมือนว่า คือในตัว unit อ่ะ มันเดินไปตีก็จริง แต่อะ อะ อะ เอิ่ม กูกำลังอัดคลิปอยู่